เลขเด็ดวอลเลย์บอลหญิงราชินีแห่งเอเชียหลังผงาดคว้าแชมป์ 2023 ในรอบ 10 ปี นับว่าสิ้นสุดการรอคอยในรอบ 10 ปี เมื่อศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่อาคารชาติชายฮอลล์ นครราชสีมาเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2566 รอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงไทยพบทีมชาติจีน โดยนักตบสาวไทยเอาชนะทีมชาติจีนไป 3-2 เซต 25-21 25-27 25-19 20-25 16-14 ผงาดคว้าแชมป์เอเชียในปี 2023 แต่หลายๆคนคงทราบกันดีว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดนี้นั้นโดนดราม่าหลายต่อหลายเรื่อง หลังรับหน้าที่ต่อจากเจ็ดเซียนตบสาวไทยรุ่นพี่ที่ได้อำลาไปก่อนหน้านี้ แต่พวกเธอก็สามารถคว้าชัยชนะมาครองได้สำเร็จ เรียกความมั่นใจให้กับวงการกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ได้อีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องเลขเด็ดวอลเลย์บอลหญิงราชินีแห่งเอเชียหลังผงาดคว้าแชมป์ 2023 สิ้นสุดการรอคอยในรอบ 10 ปี โดยเลขเด็ดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รวบรวมไว้มีดังนี้ แข่งวันที่ 6 กันยายน 2566 วันที่ 6 กันยายน 2566 แชมป์สมัยที่ 3 03 คว้าแชมป์ในรอบ 10 ปี เซต 1 ชนะ 25-21 เซต 2 แพ้ 27-25 เซต 3 ชนะ 25-19 เซต 4 แพ้ 20-25 เซต 5 ชนะ 16-14 รวมชนะ 3-2 เซต 32